ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่แถวชายทะเลอำเภอหัวไทรนะครับ แถวบ้านหน้าศาลนะครับ ก็อยู่ตรงจุด ท่องเที่ยวนะครับ ชื่อว่าแลเลหัวไทรครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศดูครับ นี่ครับตอนนี้ก็ลมพัดเย็นสบายครับ ก็มีแดดนิดหน่อยครับ นี่ครับอยู่ที่เทศบาลตำบลหัวไทรนะครับแถวแยกบ้านหน้าศาลครับนี่ครับ บรรยากาศดีครับตอนนี้ เดี๋ยวพาเดินดู ชายทะเลแถวนี้ดูครับ นี่ครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2นะครับ ก็ยังมีแดดนิดหน่อยครับ นี่ตรงนี้ก็มีศาลา ทะเลก็คลื่นถือว่าไม่แรงมากตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศดีครับ ก็แดดร้อนนิดหน่อย แต่มีลมพัด ทำให้เย็นสบายขึ้น ที่อำเภอหัวไทรนะครับแถวแยกบ้านหน้าศาล นี่ครับ ก็บรรยากาศดีครับ ก็มีแดดนิดหน่อยแต่ว่าลมพัดเย็นสบายดีครับนี่ครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆแถวนี้ครับแล้วก็พาเดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่สะพานก็สวยงามดีครับ ให้ดูวิวทะเลครับ คลื่นก็ถือว่าไม่แรงมากครับวันนี้ แถวนี้ก็ชาวมุสลิมเยอะนะครับ มีมัสยิดมีอะไรเรียบร้อย กังหันลมก็สวยดีครับ นี่ครับน้ำทะเลก็สวยงามครับ วันนี้น้ำ สีไม่ค่อยดำวันนี้ เป็นสะพานยื่นออกมาทางทะเล สวยดี นี่ครับ มีกังหันลมสวยงาม ก็มีคนมาทอดแห อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ทอดเวลาไหนจะได้ปลาเยอะสุด
คืนครับ
กลางคืนนะ อ๋อ กลางวันก็พอได้บ้าง
ไม่ค่อยได้ ปลาไม่เห็นเรา
อ๋อ
กลางคืนก็ทอดง่ายอยู่
ออกมาแดดก็ร้อนด้วยนะ นี่ครับ ให้ดูวิว ก็เป็นสะพานยื่นออกมากลางทะเล นี่ครับ ตอนนี้ก็เดินมาสุดสะพานแล้ว บรรยากาศ แดดร้อนไปหน่อย แต่ว่ามีลมพัดบ้างก็เย็นสบายขึ้น นี่ครับ วิวสวยดี
ทอดมั่วเลย
นี่ครับ เดี๋ยวลองดูลุงเขาทอดดู ไม่รู้ได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันจะหายากหน่อยนะ นี่หว่านแหลงไปแล้ว เขาเรียกว่าหว่านแหใช่ไหมลุง ตรงนี้น้ำลึกไหม ครับ ดึงแหขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้เลย
โอ้ ไม่ได้เลย โอ้ ติดยากนะเวลานี้
ครับ กลางคืน กลางคืน
อ๋อ เดี๋ยวลองฝั่งนี้ดู กลางคืนจะได้เยอะกว่านะ โอ้ คลื่นก็ใช้ได้ หว่านแหลงไปแล้ว
ปลาเริ่มมา
ได้ไหมเที่ยวนี้ โอ้ ไม่ได้เหมือนกัน
น้ำขึ้นใสปลายังไม่ค่อยเข้า
อ๋อต้องกลางคืนดีกว่านะ กลางคืน
ต้องรอเห็นมันลอยอย่างเดียวถึงจะทอดได้
อ๋อ